รอบถือว่าเบียดได้รางวัล
ผม ตัวผมเองนะผมรู้สึกว่าผมรู้ชะตากรรมตัวเองมากเลย
เราเพลงเก่งอยู่ที่คอนะคะรู้สึกว่าเพลงเก่งอยู่ที่คอ
อ่ะ กล้องพร้อมยัง
พี่อ้อมพร้อมไหมคะ
อ่ะขอซาวมีซาวไหมตรงนี้ซาวไหม
อ่ะ
มีเสียงซาวไหมเนี่ย
และ
พอเรามีแต่แสงสีวะ
อ่ะโอเค
และรางวัลทีมอันดับที่ 4
ได้ ขอ detail ให้ดู คะแนนนิดนึงแล้วกันค่ะ
พี่อ้อมเราประกาศก่อนแล้วค่อยดูไหมคะ
แล้วให้ดูว่าหนึ่งสองเราคะแนนไล่
อ๋อ
อันสีเหลืองคือทีมได้รอบแรกนะคะ ดูเทรนด์คะแนนแล้วเป็นไงบ้าง
คือพี่อ้อมคะควายชราอำลาแล้วค่ะพี่
โอ้โหคะแนนสูสีมากเลยนะครับผมบอกแล้วว่ามันเปลี่ยนครับเห็นไหม
เห็นไหมพี่โต
เบียด
ครับ
เบียดตกรอบค่ะพี่เบียด
เฮ้ยเดี๋ยวบอกเขาสิ
เซตรอบแรกนี่ เอกับดีนี่ตีคู่เลยนะคะ พอรอบสอง ดีเฉือนขึ้นมานำนิดนึงแล้วเอก็ตามไปหน่อย ทีนี้ อุ้ย รอบสามเราจะดูของใครก่อนดี เอาทีมที่สี่ก่อนแล้วนะคะ
เอาทีมที่สี่ก่อนทีมที่สี่ก่อน
ทีมที่สี่
ผม ทีมที่สี่ได้แก่ เอาเงียบมากเลย
ทำไมไม่มีซาวเหมือนตอนเปิดตัวพี่อีทเลยอ่ะ
ไม่มีใครรับลูกผมเลยนะครับ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ผมจะตื่นเต้นทำไมผมจะตื่นเต้นทำไม
ค่ะสรุปทีมซีได้ที่สี่นะคะ
ผมจะตื่นเต้นทำไมล่ะ
เอ้าอันนี้ ทีมใครเหรอ
ขอเชิญหัวหน้าทีมและสมาชิกนำทีม
ทีมซีครับเราขอเชิญเขามาเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้
ค่ะ เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่พลิกโผ
โอ้ยไม่จริงจริง รางวัลปลอบใจลำดับที่สี่นะครับจะมีแก้วเยติ ไม่บอกใช่ไหม โอเค ได้ครับ ขอเชิญพี่ลูกปิ๊งครับขอพี่ลูกปิ๊งครับเป็นผู้
อ๋อให้นักกีฬาขึ้นมาก่อน
มอบรางวัลให้หน่อยครับ
หัวหน้าทีมเชิญเลยค่ะเชิญเรา เกียรติ
เพราะว่า
เราด้วยเรา
หัวหน้ามาช้าไง
ด้วย ครับพิธีกรด้วย
หัวหน้ามาช้า
รู้ไหมทำไมทีมซีได้ที่สี่
หัวหน้ามาช้าเลย <laughs>
เพราะว่าหัวหน้าทีมมาสาย คะแนนเลยไม่มา
โอเคทีม C ทีม C เข้าที่เลยครับผมเพราะว่าพิธีกรก็เป็นทีม C เหมือนกันนะครับผม พวกเราตบมือให้หน่อยครับเราจะได้ที่1 2 3แล้ว ถ้าไม่มีเขาเป็นที่สี่แล้วเราจะเป็นที่หนึ่งสองสามได้อย่างไร โอเคนะครับผม ขอสคริปต์นิดนึง ขอ เดี๋ยวว่ารางวัลก่อนไหม
ที่สี่เนาะ ที่
พี่นพยังไม่มา
ไม่ใช่คุณเรืองฤทธิ์ไง
อ๋อคุณเรืองฤทธิ์เชิญครับ
อันนี้คุณเรืองฤทธิ์นะคะขึ้นมาเลยค่ะ เรืองฤทธิ์นี่ก็คือสปอนเซอร์น้ำดื่มสิงห์ที่เรา
วันนี้ที่เรากินกันนะฮะนะครับผม วันนี้ขวดมาประมาณ200โหล
คือควายสแลมรุ่นแรกเลยนะคะเป็นน้องรุ่นแรกของควายสแลมเลยแล้วเขาก็ เล่นอยู่หลายรุ่นอยู่แล้วตอนหลังย้ายไปอยู่กรุงเทพแล้วพอดีพอบอกว่าจะจัดครั้งอำลาเนี่ยก็เชิญมาเขาก็พาแฟนน้องจานี่แฟนคุณเรืองฤทธิ์นะคะน้องจามาช่วยงานเต็มที่เลยนะคะวันนี้ ก็เป็นสปอนเซอร์น้ำดื่มสิงห์ให้เราตลอดมา ผู้บริหารสิงห์ มีอะไรจะกล่าวสักนิดหนึ่งไหม
ครับต่อไปพระสุราก้าวหน้าแล้วครับ
ขอเชิญ
โอเค
รับมอบของที่ระลึก
มอบรางวัลให้กับ
จะเป็น
ทีม 4 นะครับที่ได้ที่ 4 นะครับผม
ทีมสี่เป็นแก้วเยตินะคะคนละหนึ่งใบค่ะ ช่างภาพอยู่ไหนคะช่างภาพ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะสำหรับครั้งที่สี่คนที่ได้ที่สี่เนี่ยนะแอบไว้นิดนึง มีสปอนเซอร์ที่บอกว่ามันนะตีจนได้ที่สี่เนี่ยจะให้รางวัลมันเฉยๆเนี่ยไม่ได้นะมันต้องมีรางวัลพิเศษหามาให้พี่ต้องทำนะพี่ต้องทำนะ คนนั้นคือช่างภาพเป็ดของเรานั่นแหละค่ะมอบรางวัลทีมมวยให้ค่ะ
เชิญเลยรางวัลพิเศษ
คล้องคอคนละพวงเลยค่ะ
รางวัลพิเศษ มันคืออะไรครับเนี่ย
ทีมมวยนะคะ
โอ้โหจะถูกบ๊วย บ๊วยชัดๆครับผมบ๊วยชัดๆ
แล้วที่ป้ายบวยของบวยเนี่ยเขียนว่าอ่อน เขียนว่าอ่อนด้วยนะคะโอ้ ผู้พันอ่อน น้องรักอ่อน น้องหน่อยก็อ่อนนะคะ น้องเยามันแก่แล้วนะแต่มันก็ยังอ่อนอยู่เหมือนเดิม คู่สามีภรรยาอ่อน ทั้งคู่เลยค่ะ น้องคิวมาใหม่ตั้งแต่เล่นครั้งที่ 10ครั้งแรกก็ได้หวยแล้วนะ น้องแดนนี่มา ควายครั้งที่ 4นะครั้งที่ 3ครั้งที่ 4ประมาณนั้น
แล้วมีอยู่ปีหนึ่งที่ทีมสุดท้ายได้ยาแก้แพ้ใช่ไหม
ยาแก้แพ้
ปีนั้นก็สนุก
คุณนพดลยายอมเอายาแก้แพ้มาให้แสดงว่าครั้งนั้นคุณไม่ได้ให้ทีมนี้แน่เลยเนี่ยทำไมเขาถึงยังได้บ๊วยอยู่เนี่ย
ครับมันมีอยู่
แต่มีหลายคนในนี้นะเขาเคยมีชื่อใน เรื่องนี้บัตรเขาเคยได้
อาจารย์ขอยืนกลางช่างภาพถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
เขาเคยมีชื่อในถ้วยรางวัลนี้นะเดี๋ยวใครอยากรู้ว่าเรื่องนี้ขึ้นมาเลย ใครอยากรู้ว่าชื่อเขาน่ะติดอยู่ตั้งแต่ครั้งที่ 5 นะคะ 5 6 7 8 9 จนถึงครั้งที่ 10 ครั้งนี้เนี่ยมาดูได้เลยว่าเรามีชื่ออยู่ในครั้งที่เท่าไหร่ที่ได้ที่ 1ที่ได้ถ้วย แทนก็มีนะมีชื่ออยู่ในนี้นะหนูเยาก็มีนะ ผู้พันก็มีนะน้องรักก็มีเต่ามีไหม แสดงว่าเต่าอ่อนตลอด
รู้ได้ไงว่าเขาอาจจะ
ไม่เอาไป
ไม่อ่อน
ทีนี้เขาก็แบบว่า คิดว่าเราจะมาถ่ายรูปหน่อย
อ่า อาป้ายืนตรงกลาง